วันทำคลิปขึ้นรถบัส ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถราง ขึ้นรถไฟนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาถามวันว่า ค่ารถเท่าไหร่ แล้วมันคุ้มไหมอยู่สวีเดนไปทำงานนอร์เวย์มันคุ้มไหมค่ารถเท่าไหร่แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย วันขออนุญาตพูดตรงตรงนี้ต้นคลิปนะคะแล้วก็ใครไม่อยากฟังคลิปนี้ข้ามไปเลยนะคะวันจะขอพูดว่าสิ่งที่วันจะพูดต่อไปเนี้ย เกี่ยวกับตัววันเองคนเดียวนะคะเหมือนที่เคยพูดให้ทุกคนฟังว่า จริงๆแล้วการใช้ชีวิตของแต่ละคนน่ะเราไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าความคิดของเราคนที่มองไปที่ชีวิตคนอื่น นะคะว่า ฉันคิดว่าเธอควรจะทำแบบนั้นดีกว่าควรจะทำแบบนี้ดีกว่าวันขอบอกได้เลยนะคะว่า